สวัสดีครับวันนี้นะครับผมตั้มมิตซูนะครับผมก็จะพาลูกค้ามาดูนะครับ ตัว All New Mitsubishi Triton นะครับตัวนี้ครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดของเรานะครับของทาง Mitsubishi นะครับเป็นตัว All New Mitsubishi Triton นะครับราคาตัวเริ่มต้นนะครับก็อยู่ที่ แปดแสนสองหมื่น บาทนะครับผมออย่างเช่นตัวนี้นะครับตัว Mitsubishi Triton นะครับตัวนี้ตัว Ultra Ultra เกียร์ออโต้นะครับอยู่ที่ราคาหนึ่งล้านกับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์บล็อกใหม่นะครับก็คือ สี่ เอ็น สิบหก นะครับ แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้านะครับผมก็ตัวนี้ก็เป็นเครื่องใหม่นะครับเพิ่มแรงม้าขึ้นมานะครับตัวนี้นะครับมาดูกระจังหน้านะครับกระจังหน้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบ ฮันนี่คัมนะครับฮันนี่คัมหรือว่าเป็นตัวคล้ายๆแบบว่าตัวรังผึ้งนะครับตัวนี้นะครับก็จะช่วยในการ ระบายความร้อนได้ดีนะครับผมกระจังหน้าใหญ่นะครับตัวนี้นะครับผม ด้านหน้านะครับก็จะมีตัวโลโก้นะครับโลโก้ของ Mitsubishi นะครับผมตัวนี้นะครับผมอยู่ด้านหน้ารถนะครับก็สามารถลูกค้าเลือกได้นะครับก็จะเป็นตัวสีโครเมียมหรือว่าสีดำนะครับ นะส่วนด้านหน้าตัวนี้ครับถ้าเป็นตัว Ultra นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์สี่จุดข้างหน้านะครับ เราจะเป็นเตือนจุดอับสายตานะครับหรือระบบเตือนกันชนหน้าตรงนะครับ ไฟนะครับตัวนี้ไฟก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ทั้งทั้งไฟ daytime นะครับผมแล้วก็ไฟส่องหน้านะครับไฟสูงไฟต่ำนะครับแล้วก็พร้อมไฟตัดหมอกนะครับ ว่า Full แอล อี ดี นะครับผม ด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับด้านข้างมากับล้ออลอยนะครับสิบแปดนิ้วนะครับผมของ Mitsubishi Motor นะครับ แล้วก็บันไดข้างนะครับบันไดข้างตัวนี้นะครับก็ ตัวใหม่นี้จะทำให้ใหญ่ขึ้นนะครับใหญ่ขึ้นนะครับลูกค้าลูกค้าก็สะดวกในการเหยียบขึ้นนะครับพร้อมกับร่องระบายน้ำนะครับ สามารถระบายน้ำได้ดีนะครับเราฝนตกนะครับตัวนี้นะครับกระจกมองข้างกระจกมองข้างเราจะทำใหญ่ขึ้นนะครับผมถ้าเป็นตัวนี้ก็จะไฟเลี้ยวอยู่กระจกมองข้างนะครับพร้อมกับกล้องนะครับส่อง มองรอบคันนะครับตัวนี้นะครับ กระจกมองข้างครับใหญ่ขึ้นนะครับ ดูง่ายขึ้นนะครับพร้อมกับมือเปิดนะครับที่ทำให้ใหญ่นะครับพร้อมกับตัวรองเบ้ามือเปิดนะครับตัวนี้ก็สามารถจับนะครับใหญ่จับถนัดมือนะครับผม โอเคครับ มาดูฮะ ข้างหลังนะครับ ข้างหลัง มิตซูบิชิไทรทัน All New Triton ตัวนี้นะครับ ไฟท้ายแบบ T-Trap นะครับแบบใหม่ล่าสุดนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับสว่างนะครับตอนคืนนะครับปลอดภัยแน่นอนครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ฝาเปิดกระบะท้ายนะครับตอนนี้เพิ่มมาใหม่ก็คือ กุญแจล็อกนะครับสามารถล็อกได้นะครับกันเด็กเปิดนะครับ หรือว่าคนที่เผลอเปิดนะครับตัวนี้ก็สามารถล็อกได้นะครับ หลังนะครับ ใหญ่ขึ้นนะครับแข็งแรงขึ้นนะครับพร้อมเซ็นเซอร์หลังสี่จุดนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะมีกล้องมองหลังนะครับรอบคันนะครับกล้องมองหลังแล้วกล้อง มองรอบคันนะครับผม อ่า ผม ตัวนี้ก็จะเป็น roll bar นะครับ roll bar ของ Mitsubishi Motor นะครับตัวนี้ สามารถสั่งซื้อได้นะครับ พร้อมกับซุ้มล้อนะครับตัวนี้นะครับของพามาดูด้านในกันนะครับ ด้าน พวงมาลัยนะครับตัวนี้พวงมาลัยนะครับหุ้มหนังนะครับแบบสามก้านนะครับดูสปอร์ตดีไซน์สปอร์ตนะครับพร้อม multifunction ในการควบคุมระบบเสียงต่างๆนะครับ อ่า ครับหน้าจอของเรานะครับตัวนี้ใหญ่ขึ้นนะครับผมสามารถเชื่อมต่อกับอ่า Android Auto นะครับหรือว่าระบบ iOS ได้นะครับ พร้อมระบบแอร์นะครับระบบแอร์ของเราคือเป็นระบบปุ่มนะครับคล้ายๆแบบเปียโนนะครับผมสามารถเพิ่มแอร์ลดแอร์ได้นะครับ เป็น auto นะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับปุ่ม push start ของเรานะครับก็จะอยู่เปลี่ยนตำแหน่งนะครับมาอยู่ตรงคอนโซลตรงแอร์นี้นะครับพร้อมสายเสียบ Type A แล้วก็ Type C นะครับเพื่อความสะดวกสบายในการใช้รถนะครับลูกค้าสามารถเชื่อมต่อหรือว่าชาร์จแบตได้นะครับถัดลงมาข้างล่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่า Wireless Charger นะครับลูกค้าสามารถวาง Wireless Charger เวลาขับขี่ได้เลยนะครับชาร์จโทรศัพท์ในตัวนะครับตัวนี้ก็เกียร์ออโต้นะครับ หก speed เหมือนเดิมนะครับ พร้อมระบบบวกลบเกียร์นะครับเปลี่ยน อ่าตัวนี้นะครับเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังก็ดีไซน์ใหม่นะครับออกแบบใหม่หมดนะครับผมโอบกระชับนะครับมากขึ้นนะครับนั่งสบายนะครับนิ่มนวลนะครับผมพร้อมกับระบบนะครับ ปรับไฟฟ้าแบบ แปดทิศทางนะครับ ขึ้นลงนะครับซ้ายขวาหน้าหลังได้นะครับพร้อมตัวนี้นะครับตัวดันหลังนะครับคือลูกค้าขับรถไกลๆไม่เวลาเมื่อยหรืออะไรครับสามารถดันหลังได้นะครับ เอาละครับเป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Mitsubishi All New Triton ตัวใหม่นะครับผมถูกใจนะครับสวยไม่สวยยังไงนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามผมนะครับตั้มของตั้มมิตซูนะครับก็สนใจแคมเปญดีๆนะครับหรือสอบถามโปรโมชั่นต่างๆนานาครับลูกค้าเก่าของมิตซูก็สามารถ มีเพิ่มนะครับหนึ่งบาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจโปรโมชั่นติดต่อผมตั้มมิตซูได้นะครับที่ศูนย์ เก้า แปด แปด สาม ศูนย์ หก สี่ แปด แปดครับวันนี้ผมตั้มมิตซูก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ